Work จริง สูตร Post Acne Mask Serum เหมาะสำหรับคนเป็นสิว ช่วยลดรอยดำจากสิว พวกรอยดำฝังลึกแล้วก็ช่วยทำให้ผิวเนี่ยมีความเรียบเนียนขึ้นด้วย ซึ่งส่วนตัวเรานะคะ เราใช้มา 2 สัปดาห์ ก็รู้สึกว่ามันเริ่มจางลงแล้วนะ น่าใช้มากๆ สิวหายไร้รอยสิวกันไปเลยจ้ะ
สแน็คแจ็ค รสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้ม
น้องรู้ไหมครับว่าพี่จะถามอะไร
อานิวค่ะ อยู่ชั้นป .3 ค่ะปีหน้าขึ้นป .4 ค่ะ เอาตรงนี้เลยไหมคะ เอาเลยไหมคะ ก็เห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง กำลังวิ่งมา กำลังวิ่งมา แถมไม่จอดตรงทางม้าลายตอนไฟแดงด้วย ไฟแดงด้วย เห็นไหมคะ หนูชอบเดินไปโรงเรียนค่ะ
แล้วไปเจอ
บ่อยค่ะ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีกคันกำลังวิ่งสวนมาบนฟุตบาทแถมบีบแตรไล่เราด้วย เห็นไหมคะ หนูคิดว่าพลังหนูไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะ พูดไปแล้วใครๆก็รู้ค่ะพี่ ลูกอีกคนเดินไปจอดทั้งที่ไม่มีรถ
มีรถจะมาไป
เวลาหนูปล่อยพลังคนไม่ชอบอะค่ะพี่
หนูไปทำอะไรคะลูก
ยายอย่าซื้อหวยเยอะงวดนี้จะโดนแดกหมดค่ะ คนอื่นก็ไม่เห็นหนูพิเศษค่ะ
น้องออนิว เป็นเด็กมีความสามารถ จึงขอแต่งตั้ง
ชีวิตหนูคงสวยงามค่ะ
ให้น้องออนิวเป็นหัวหน้าทีมเก็บขยะของโรงเรียนเรา เอาปรบมือ
วันนี้ เราจะโดดเด่นด้วยรสชาติที่แตกต่าง และมีคุณค่า เผ็ด มัน อร่อย สแน็คแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้ม เปิดใจลองรสชาติที่แตกต่างดูครับ แล้วจะรู้ว่า สุดยอด
เรื่องระเบียบปฏิบัติก็สำคัญ อยากให้นักเรียนชายและนักเรียนหญิง ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน
คืนสุดท้ายงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับวัดท่าตะคล้อก็พบกับฟอเอสนะครับ มารักกับพี่มารักกับพี่แม่เนื้อเย็นพี่จะพาไปนั่งเบนกินนมเลนนะน้องเอ๋ย พี่ลูกอาเซียก็ลูกเมียยังไม่เคย สมบัติมากมายจังเลยน้องเอ๋ยจงเชื่อว่าจี รถเบนซ์พี่ก็มีตั้งหลายคันเอ๊ะเรื่องน้ำมันรถทุกคันไม่ต้องใช้ รถของพี่ยามขับขี่ก็แสนสบายที่ขอบอกสามวัยอย่าถูกน้ำได้ เป็นดี วัวควายพี่ก็มีตั้งหลายร้อย มีไม่น้อย วัวควายของพี่ ทั้งรถทั้งควายมีมากมายนะคนดี ถ้าแดดออกทั้งตาปีจะขายดี มีกำไร แต่หน้ามนที่เป็นคนเพลินเรอ เมื่อวานนี้เพลอทิ้งรถและควายเอาไว้ ฝนฟ้ากระหน่ำจนมืดค่ำเพลอไป พอดีพอนึกถึงขึ้นมาได้ฝนตกละลาย หมดเลย ว้า คืนสุดท้ายครับวันที่18 กุมภาพันธ์ 67 ออสนะฮะ วัวควายพี่ก็มีตั้งหลายร้อยมีไม่น้อย วัวควายของพี่ ทั้งรถทั้งควายมีมากมายนะคนดี จะเด็ดออกทั้งตะปีจะขายดีมีกำไร แต่หน้ามนพี่เป็นคนเผลอเลอเมื่อวานนี้เผลอทิ้งรถและควายเอาไว้ ฝนฟ้ากระหน่ำจนมืดค่ำเผลอไป พอดีพอนึกขึ้นมาได้ ฝนตกละลาย <laughs> หมดเลย ครับก็อย่าลืมนะครับไปปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะครับผมณวัดท่าตะคล้อตำบลท่าตะคล้ออำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เริ่มงานตั้งแต่วันที่8 กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่18 กุมภาพันธ์ 67 นะครับคืนสุดท้ายวันที่18 กุมภาพันธ์ พบกับ รำวงขวัญใจชาวบ้านตลอดกาลออสโฟร์เอสคอมโบครับกระผม